อ่านับก็อยู่กับผมต่อเลยนะครับเอฟชนายุทธนะฮะกับสเก็ตฟุตบอลครับในช่วงเช้าๆสายๆแบบนี้กันต่อเลยนะโอ้โหถึงกับต้องไปเองเลยสำหรับผู้อำนวยการของไบเยิร์นมิวนิกครับอยากปิดดิวเดอลิกวันนี้นะครับมาฟังกันหน่อยนะครับพี่เสือเนี่ยลุยแล้วครับก็คือไบเยิร์นมิวนิกเนี่ยลุยแล้วส่งฮาซานซาลิฮามิซิสครับบุกอิตาลีวันนี้ขอซื้อเดอลิกนะครับมาฟังกันหน่อย เสือใต้ไบเยิร์นมิวนิกครับรุกคืบครับพยายามจะปิดดีลมัตชาเดลิกกองหลังตัวเก่งของยูเวนตุสให้ได้เลยนะหลังฮาซานซาลิฮามิซิสนะครับผมผู้อำนวยการคนดังของไบเยิร์นเนี่ยจะเดินทางไปที่อิตาลีวันนี้นะเพื่อเปิดการเจรจากับทัพเบียงโคเนรี่นะครับโอ้โห เดลิกครับกลายเป็นแข้งเนื้อหอมในซัมเมอร์นี้ไปเลยนะเมื่อมีข่าวได้รับความสนใจจากทั้งเชลซีและไบเยิร์นมิวนิกที่พร้อมจะเปิดฉากสู้ค่าตัวให้ได้ครับใกล้เคียงตามที่ยูเวนตุสเนี่ยตั้งเป้าหมายไว้ที่ประมาณแปดสิบห้าล้านยูโรนะครับ แนวโน้มครับที่ทางเสือใต้เนี่ยจะได้ตัวเดลิกเนี่ยไปครองมีมากกว่าหลังมีรายงานออกมาว่าตัวนักเตะเองเนี่ยได้มีการตกลงด้วยวาจากับยอดทีมจากบุนเดสลีกาแล้วนะครับตอนนี้เหลือเพียงแค่รอให้มีการยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการกับยูเวนตุสเท่านั้นด้วยนะครับ และข่าวล่าสุดจากฟาบริซิโอ โรมาโน่ครับได้อ้างแหล่งข่าวที่มาจากทีเซนมุนเชนนะครับของฝั่งเยอรมนีเปิดเผยว่าซาลิฮามิซิสเนี่ยจะเดินทางมาอิตาลีในวันพรุ่งนี้ก็คือวันนี้ครับวันจันทร์นะครับเพื่อเจรจาขอปิดดีลมัตชาเดลิกนะครับถ้าซึ่งเป็นไปตามข่าวของโกที่ออกมาก่อนหน้านี้ครับไบเยิร์นมิวนิกเนี่ยได้ร่างข้อเสนอไว้เจ็ดสิบหกล้านปอนด์ครับบวก add-on อีกสิบสามล้านปอนด์เตรียมเอาไว้แล้วนะครับ โดยตอนนี้ครับยูเวนตุสเนี่ยยังไม่ได้รับข้อเสนออย่างเป็นทางการจากทั้งเชลซีแล้วก็ไบเยิร์นแต่อย่างใดเลยยังไม่ได้นะครับทั้งนี้ครับมัตชาเดลิกเนี่ยเหลือสัญญาอีกสองปีครับแต่เขาเนี่ยไม่มีความสนใจที่จะฝากฝังอนาคตไว้กับสโมสรต่อไปแล้วขณะที่ยูเวนตุสเนี่ยมีความประสงค์ที่จะขายแข้งวัยยี่สิบสองปีอย่างเดลิกเนี่ยออกจากทีมนะครับตอนที่ยังมีมูลค่าทางการตลาดเช่นกันนะครับโอ้โห ก็คือเหมือนว่าซาลิฮามิซิสครับจะเดินทางไปที่อิตาลีวันนี้เพื่อจะไปขอปิดดีลขอซื้อมัตชาเดลิกครับให้รู้แล้วรู้รอดกันไปเลยนะครับอยากได้นักเตะคนนี้มาร่วมทัพนะครับโอ้โหวันนี้จะไปที่อิตาลีนะฮะทุกคนคิดเห็นในคอมเมนต์กันมาให้ผมเลยนะครับขอบคุณครับที่รับฟังครับในช่วงเช้าๆสายๆครับสวีดัสสวัสดีครับผม